สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีตอนเช้าอยู่เขาป่าเขาโคกคือเก่านั่นแหละจ้า <laughs> มาแย่ไข่มดแดงเก็บผักหวานคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง น้องสาวกำลังแย่อยู่พุ่นจ้ามาสองคนจ้ามื้อนี้ก็ได้ ขี่มอไซค์มาสองคนจ้า เบิ่งกันว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ไปนำกันเลยจ้ะมื้อนี้ เลาะโคกเลาะป่าคือเก่านะตามภาษา คนมักหากินกับธรรมชาตินะจ๊ะ เดี๋ยวไปค่อยน้องสาวอยู่ห่มนั่นดีกว่านะจ๊ะไป เบิ่งดูจ้ะพี่น้องจ้ามันยอดผักหวาน มันยอดผักหวานพี่น้อง ปาด เอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องที่เก็บแล้วง่ายปะนี่ เฮ้ยตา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 ย โอ้ย มึงดู ปาดตัวทุกคน เอ้ย งามคักนะจ๊ะเอา เอาหยุมเอารถ เออ เอ้ย ตายตายตาย มาหลายแท้ คนบ่ได้มาทางนี้จ้ะทุกคน สิได้ผักหวานหลายอีกละมื้อนี้เมื่อวานน่ะเป็นโลพุ่นจ้ะ แกงขายได้บักหลายร้อยจ้ะหม้อหนึ่ง โอ้ยโอ้ย เอ้ยพี่น้อง เปีย ถึงเทิงอีกปะเต็มเยอะจ้ะเปีย โอ้ยทุกคนจ้ะ โอ้ยมาจะเก็บไปเบิ่งจะข้าวก่อน เดี๋ยวจะได้รูดเอารูดเอาละจ้ะ ฟ้าวน้องๆอีกได้ปะเนี่ย เดี๋ยวลงกันอีกจ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อนจะเอาไหนก่อนพี่น้อง โอ้ยงาม ดู ปาดตัว เอาหวานในมันงามแท้ โอ้ย ต่อไปทางหน้านี่แหงแต่สิคักเลยจ้ะทุกคน ป่ะ โอ้ย มามามาซอยเก็บนี่จ้ะทุกคนจ้ะเต็มต้นเลยจ้ะ มา มามาขอเหล่าสองมือเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ หลายคักจ้ะ มันสิบ่แล้วง่ายจ้ะถ้าเก็บอยู่มือเดียวจ้ะเขาสิเอิ้น กำลังแงอีกไข่ฝากห้างกาฝากบ่ผิด อัน ยังบ่ทันได้ได้ไข่เลยจ้ะทุกคนได้แต่ ผักหวาน <laughs> โอ้ยังเหลืออยู่เด้อยังพันหมดเด้อ อืมอืมอืม ยังหย่อยขาอกโซอยู่ อ๋อเต็ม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 ยังเหลือยังเหลือเยอะ สั้นเด้อ คันได้รุ่น ขาวโซอยู่มันเนาะโอ้โอ้เฮีย พึ่งหัวนี่ก็มี ฮึบ ฮึบ สองสามหั่งจ้ะทุกคน ฮึบ ตะกี้เขาคือพอเห็นอู้ไข่ นี่ไข่พี่ เขา ตะกี้ เออ ทางอีกหน่อยดูจะจึกดู ฮึบ ชึบอีกอีกอีก เออ อืมเอา ขยับเข้าไป ฮึบเออนั่นละ ขยับโลดบาทเนี่ย ฮะ ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังมันตกหันก็อยู่คือเก่า เดี๋ยวมาลุ้นตอนเทกันจ้ะทุกคนจะได้หน่อยได้หลายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ บาทแรกแห้งมัน อ่ะ จะได้เห็นไข่อยู่จ้ะพี่น้อง พอมีอยู่จ้ะ มันผึ่งแต่ไข่เห็นบ่แม่มันยังสีแดงบ่ขั้นเข็มเลยเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวฟัดเอาจ้า บาทแรกแห้งมันจ้า ได้น้อยนึงจ้า ไปไปกันต่อจ้า ไข่ดีสำเร็จแล้วนะ นี่จะคัง
ห้องนี่แหละข้างล่าง แกจะส้มตาพอดี
ถาดไข่เขาก็ได้จ้ะแต่เบิ่งผักหวานจ้ะพี่น้อง ผักหวาน งามงามจ้ะทุกคนเบิ่งนี่ เดี๋ยวพอแกงไงเราจ้ะทุกคนผักหวาน นี่ไข่ ไปเทใส่ถังจ้าน้องสาวแง่ถ่ายอยู่ผมจะไปเบิ่ง จะได้อีกพ่อจ้า
อืมเป่งจนเขียวไปเลย
เนี่ ยแม่เป็นยังเขียวลื่นลื่น
ต้นนี้แหละ
เออ
มันเมื่อกี้นะ
ตาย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 
สมละ
ปวดแทะปวดแทะ
เขียวจนสมละ
ไข่หน่อยๆไม่เป่งหลายๆ ไข่ปลาไหลมันจะไม่เป่งจ้ะทุกคน ได้ไม่เป่งเฮ้าหมูนี่ ผู้ใดถ่ายกินไม่เป่งจะได้กินอยู่
อ้วนมันยังพอเลย
อันนี้พ่อติ เออ ฟัดเอาจ้ะทุกคนเพราะว่าอย่าง แม่เป่งมันหลาย แต่แข้งแม่เป่งมันทีนี้หมดจ้ะทุกคน โอ้ย เอาน่ะ แข้งปั๊บมันก็แล่นหนีปั๊บไปเลยแม่เป่งก็ได้ นี่มันจ้ะทุกคน แม่มดดำหลายๆสิฟัดเอาง่ายอยู่จ้ะเดี๋ยวฟัดกันจ้ะ อย่าไข่มดแดงอีกถาดหนึ่งทุกคนจ้ะ เก็บไปเนาะจ้ะเนาะลาแล้วจ้ะ คงจะไหว้แล้วล่ะจ้ะปีนี้ คงจะบ่ได้หลายแล้วล่ะเรือเบงส่งจ้ะทุกคน ไปเทใส่ถังจ้า ไปกันต่อเมื่อยกับกลับบ้านจ้า จะเสียดายเนาะ
มาขอ ไม่ มันดูเป็น
เออจะไข่อ่อนตอนพี่น้องเอ้ย โอ้ยขีดนึงกัน บาทละขีดบาทละขีดสิบบาทละสิบขีดตัว
แปดแล้ว
แปดเก้าแล้วนี่
เก้าเลยมั้ย
โอ้
เอ
แปด้
ยแปด
เจ็ดเจ็ดขีดที่แปดแล้วพี่น้อง สินับให้มันหอดเก้าสิหอดสิบสิได้เมียบ้านพี่น้องเอ้ยเอาโลเดียวก็พอจ้ะมันหายากจ้ะพี่น้อง เออ <laughs> ที่นับอยู่ว่าไม่ยังเด้อจ้า นับอันได้จะขีดจะขีดนะนะหอดโลละสิบพันเมียบ้านเท่านั้นเมื่อยนะจ้าทุกคน เมื่อยมันห่อน <laughs> เออเตะหัวออกไป จ้าออกไปถุงมือก็ขาดแล้ว
นั่งอยู่ที่บ้านห้องสอนให้ถึงใส่
ไหนไก่งามงาม ห้างหน่อยๆแต่ได้เนื้อ เออ เดี๋ยวฟัดเอาก่อนจ้ะพี่น้องจ้างามคักจ้ะ กัด อีกถาดหนึ่งจ้ะไข่งามงามจ้ะ พอได้แล้วล่ะจ้ะทุกคน ไข่ แถวกี่มันบ้านไข่จ้ะแถวนี้ประเดี๋ยวนี้มันไข่แล้วจ้ะทุกคน เทเททางกันจ้ะไปน้องสาวไปแย่ทาแล้วจ้า จับให้เนี่ย โอ้มันจะไข่ตัวนี้ได้โลแล้วโลแล้ว ว้าว เป็นองค์เป็นเหนียงอันนี้แหละ เป็นอ่วงเป็นเหนียงเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากอันนี้แหละ เออ อืม อืมไข่ดีพี่น้อง อ่ะได้โลแล้วกันนี่ฮะได้โลแล้วได้โลแล้วพี่น้องจ้า เอ้ย นี่มันคักอีดีเด้ เที่ยงละตอนนี้ มาตอนเก้าโมง กลัวๆอ่ะไปไปไล่เอาแม่ออกแก่ทุกคน อย่า งานของเขา มาก็จะหอดโลเลยจ้าพี่น้อง มาที่ใส่ถังอีกจ้าจ้า ทางนี้หน่อยเอาเปาะไอ้แปะจ้ะพี่น้องแต่หันไข่จ้ะทุกคน ว้าว้า ว้าว้าว้า <laughs> ว้า โอ้ยเกาะน้ำมันเป็นย่อยเป็นย่อยเยอะอย่าฟังหลุดนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย หลุน <laughs> ว่ามันสิบ่ได้ไข่ทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ เกือบสี่สองโลแล้วจ้ะ ส่วนสิกลับคือสิฮอดสองโลสะดอกมือนี่คือสิมานอยู่ดอกเดี๋ยวบางส่ง เลาะไปทางนี้น่าจะได้ เอื้องัดบาด โอ้ คนรุ่นกับงัดซอยพุ่นเสียงตกลงไปในสวิงดังโคกรถจ้ะทุกคนจ๋า พัว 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 มีอีกไปไปให้อีกสองห้าง หมดละ โอ้ยเทละติยังเหลืออีก
จ้าทุกคนจ้าสรุปผลงานจ้าหมานจ้าว่ามันสิฮอดสองโลพุ่นติจ้า ขาดก็คือสิขาดหน่อยจ้ามื้อนี้จ้านี่จ้าทุกคนจ้าผลงาน ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่มาเบิ่งแม่เป้งมาเบิ่งแม่เป้ง
ขาดคือเก่าจ้ากำลังฟัดจ้าทุกคนจ้า ขอบคุณที่รับชมพอกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า